สวัสดีครับสวัสดีเจ๊น้องนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้อ๋อทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเจ๊น้อง
ไปผ่าตัดไปทำตามาเนาะไปผ่าตัดตามานะคะ
อ๋อคิดว่าถูกผีต่อยขุมตา <laughs> นึกว่าถูกผีต่อยขุมตานะครับท่านผู้ชม
ใต้คุ้มตา
เป็นอ๋อไปผ่าตัดตามาเป็นอะไรเป็นอะไรทำไมได้ผ่าตัดตา
ค่ะ ไปทำตาสองชั้นมาค่ะ
อ๋อไปเสริมสวยมา
ไปเสริมสวย
แล้วเราก็คิดว่าถูกผีต่อยขุมตานะครับผมไม่ใช่นะครับผมเนาะที่เห็นใส่หมวกใส่แว่นตานี้ก็คือ
อืม หัวตีสิว่าเนาะผู้ลางคนเนาะ
ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ผัวตีไม่ใช่ผีต่อยขุมตานะครับผมเนาะแต่ไป เสริมสวยมา
ค่ะ
นะครับก็เลยว่าใส่แว่นตาถ่ายคลิปเนาะไม่บอกก็ไม่ได้เนาะเจ๊น้องเนาะ
ค่ะ
ต้องบอก
ฝันดี
ฝันดีต้องบอก
ค่ะ
ขนาดตาเป็นสภาพแบบนี้ยังอยากจะมาบอกยังอยากจะมาออกกล้องอยู่เนาะ เอากลัวท่านผู้ชมจะไม่ได้โชคลาภด้วยเนาะ นะครับผม
ค่ะ ก็อันนั้นเนาะมื้อนั้นได้ ทำบุญกับป้ารอนเนาะแล้วก็บ่ค่อยมีเงินเนาะ
อืม
เรือนเราก็เป็นบ้านไม้ โทรมๆเนาะ
เออ
ก็เลยเพิ่นก็บ่มีเงินเลี้ยงผีนา
เออ
ก็มีผู้ร่วมบุญมาช่วยก็โอนไปช่วยเพิ่นเนาะก็ได้เลี้ยงผีนาแล้ว
เออ
บัดนี้ตกกลางคืนมาก็เลยเสี่ยงเลขเบิ่งก่อนนะว่า เอา231นี่ไปเสี่ยง
อืม
ที่เขามาบอกอะ
เออ
บัดนี้ก็นอนเนาะ นอนไปนอนมาแล้วก็ ฝันเห็นอันผู้ชาย ถือปลามาให้ตัวหนึ่ง
ผู้ชายถือปลามาให้
ในฝันน่ะ เออ ถือปลามาให้ข้อยนั่งนำผู้ใดบุมันแม่นงานอิหยังบุ คนก็เต็มอยู่ทั้งแม่หญิงทั้งผู้ชายนะ
เออ
มันเป็นหนทางเนาะ
เออ
จักนั่งเฮ็ดหยังกันเต็มถนนเลยแต่นั่
อื ม
งขัดสมาธิ ผู้ชายก็บ่ค่อยคุ้นหน้าบ่ค่อยมีไผคุ้นหน้าจักคน
เออ
แต่ว่าคนนั่งเต็มอยู่ข้อยก็นั่งอยู่ในหั้นนำเขา
เออ
บัดนี้ก็มีผู้ชายผู้หนึ่งถือปลามาให้
อืมแล้ว
ข้อยก็เลยดีใจอั่น ลุกหนีเมือ
เอาปลาอะไรมาให้ในความฝัน
ปลานิลบ่
ปลานิลบอก
ปลานิล
ปลานิลอ๋อ
เออข้อยก็เลยดีใจลุกหนีเมือบัดนี้
เออ
โอ๊ยคันแม่นบ่หนีเมือนี่ก็คือสิได้ไปนำเขาอาดลาดเนาะว่าบ่แม่นผีบ่เนาะพากันนั่งต่อคิวกันอิหยังบุนั่งตั้งวงกันหยัง
อ๋อ เออมีคนเอาปลาผู้ชายเอาปลามาให้
อืมข้อยก็เลยได้เมือ
รู้จักไหมคนที่เอาปลามาให้รู้จักไหม
บ่ผู้นั่งหั้นก็บ่มีไผรู้จักจักคน
อืม
ข้อยก็เลยหนีเมือ ก็เลยเมือฮอดบ้าน ก็เลยคิดในใจโอ๊ยคันแม่นกูบ่หนีมาคือสิตายเนาะว่า
เออ
เพราะว่าอั่นคิดในฝันนี่ฝันลักษณะนี้นี่ฝันเห็นแต่คนแปลกหน้านี่ คันบ่หนีเมือนี่ก็เขาสิเอาไปนำนะ
เออ อ๋อแล้วเขาได้พูดไหมว่าเอาปลามาให้นะอย่างงี้ได้พูดไหม
ในฝัน บ่เขาก็ยื่นให้ซื่อๆคือจั่งผีนี่ล่ะ แต่ว่าผู้นั่งอยู่หั้นก็นั่งแซวกันแซวซ่าอยู่เดะ
อืม
จักเว้าเรื่องหยังฟังบ่เข้าใจ
เออ
บัดนี้ก็เลยได้ปลาเมือตัวหนึ่ง
อืมปลาตัวใหญ่ไหม
บ่ก็อยู่แล้วล่ะ
ปลาตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
เออไม่ใช่ไอ้ตัวที่เอาไปเสี่ยงนี่มันอยู่แล้วบ่เอาตัวไหนไปเสี่ยง
จักมันก็คล้ายๆกันเดะเอา231ไปเสี่ยง
เออ
31คันว่าเลขบ่งามก็สิเป็น81บ่จัก
เออใช่ใช่
อุ๊ยแต่ว่าอย่าลืม23เด้อเพราะว่า เดี๋ยวสิเว้าอันความฝันให้เก่าให้ฟัง23ก็งาม
เออ
ฝันตั้งแต่ที่แรกเนาะ
เออ
ฝันว่าอั่นย่างไปสิไดในป่าในดง บัดนี้ได้ยินแต่เสียง กับไอ้นิวน่ะเห็นอยู่แต่ว่าผู้ชายน่ะได้ยินแต่เสียงเขาถามมาว่า
เออ เออ
เมื่อกี้มันออกอิหยังเกาะหือเพิ่นว่า
เออ
ไอ้นิวก็เลยว่า เนี่ยเว้ากันกับไอ้นิวอีกล่ะ เว้าคืองวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้เว้ากันกับไอ้นิวบอกผีมาบอก11 15 12นั่นนะมันออก12 21รอบนี้มาเว้ากันกับไอ้นิวอีกแล้วแต่ว่าบ่เห็นรูปเห็นร่าง
เออ เออ
ได้ยินแต่เสียงเป็นผู้ชาย ไอ้นิวเลยตอบไปว่าอั่นงวดนี้มันก็ออก221หั้นแหล้ว
เออ
ผู้ชายผู้นั้นเลาก็เลยเว้าขึ้นว่าอั่น คันซั้นก็เป็น231หั้นแหล้วบัดนี้เลาว่า
อ๋อ231
<coughs> อ้าว เจ้าไอ้นิวนี่เขาถามว่างวดที่แล้วนี่มันออกอิหยัง
เออ
ไอ้นิวเลยว่าออก221
เออ
บัดนี้ผู้ชายผู้นั้นก็เลยว่า บัดนี้ก็สิเป็น231หั้นแหล้ว เขาว่าน่ะ
อ๋อเออ
แล้วก็มาคล้องจองกันกับเอาเลขไปเสี่ยง
เออ
อาจจะเป็น81ก็ได้
อาจจะเป็น31เป็น81
แต่ว่าบ่ทันจบเดะเขาบอก231ข้อยก็เลยไปเถียงเขาในความฝัน สิมา21หยัง21เลขตัวเก่าเลยว่า
เออ
31ก็เลขบ่งาม หรือสิเป็น23ซั้นบ่ข้อยเลยว่านะ
โน
ก็เลยสะดุ้งตื่น
เออ
นี่ล่ะข้อยเลยว่า23นี่ก็อย่าลืมเด้
23หรือเปล่าอย่างงี้บ่
แม่น2332
มันจะอยู่ในเลข231นี่แหละหรือไม่3
ตัดเลน
อืมเดี๋ยว
ตัดเลนนำแหน่ค่ะท่านผู้ชม21ก็ว่าตัวเก่า
เออ
นี่ตัดเลนก็เป็น23กับ 31เฮาให้ไป231คันมันออก23นี่ผู้ลางคนจมเด้
เออ เออ
ผู้ลางคนคอมเมนต์โลดว่าอั่นผู้เพิ่นมักคอมเมนต์เนาะ
เออ
มันถูกตรงไหนอ้าวมันก็ถูกตอนเนาะ231
เออไม่ตัดเล่นก็ไม่ถูกตัว
เออคันตัดก็23กับ31
อืม
21จั่งซี้นะแต่ว่าคันข้อยตัดก็สิเป็น23
อืม
32 31นี่ข้อยสิบ่กลับดอก
อืม
เพราะว่า13บ่งามเขาว่ามันเป็นเลขอาถรรพ์
อ๋อ เออ
คันมาก็จักสิว่าจั่งใดเนาะบ่กลับนี่ก็
มันอาจจะเป็น81ก็ได้เพราะว่า มีผีเอาปลามาให้ใช่ไหม
ค่ะ
เออปลาก็เป็นก็3กับ8ก็ตัวเดียวกัน
เอาไปเสี่ยง คันว่าเป็น81ก็แสดงว่าเลข231นี่อยู่แล้วในฝัน
อืมถ้าไม่ใช่ 81ก็31แหละเนาะ
แม่น
อ้าวแล้วทะเบียนรถ2937เนี่ยฝันยังไง
บัดนี้เนาะอันนี้เว้าย้อนความหลังเก่าเนาะเพราะว่างวดนี้รู้สึกว่าบ่ค่อยฝันก็เลยเอาเลขไปเสี่ยงหั้นเดะ
เออ
ก็เลยมาฝันว่าได้จับปลา มันบ่ฝันติดต่อกันคืองวดเมื่อกี้
เออ
งวดเมื่อกี้ย้ำอยู่ว่าซั่นล่ะย้ำรถย้ำทะเบียนรถ
เออเด็กน้อยฝันแล้วฝันอีกเนาะ
บัดนี้ก็เลย มื้อแรกนี่ฝันว่าเขามาบอก231มื้อต่อมาก็เลยฝัน ยามกลางเว็นนี่ก็คิดอยู่ดอกว่าโอ๊ย231บ่งาม มันสิแม่นบ่ล่ะเลยว่า
อืม เออ
จ่มในใจ
เออ
มันแม่นบ่ล่ะเลยว่าคือบ่งามแท้มีแต่เลขตัวเก่า31ก็บ่งามเลยว่า
อืม ครับ
กับ23ก็เลขตัวเก่างวดก่อนเนาะ
เออ
21ก็งวดเมื่อกี้ ก็จ่มๆบัดยามคืนมาก็เลยนอน ก็ฝันบัดนี้ ฝันว่าไปตลาดนัดใหญ่หลายตลาดนัด บัดนี้ลงรถได้จอดรถไว้สิได้ไปในตลาดนัดนั่นน่ะในฝันน่ะ
อืม
บัดนี้ซื้อของแล้วซื้อหยังแล้ว บัดสิเมือ หารถปานใดก็หาบ่พ้อมอไซค์เดะนี่
อ๋อ
ไปมอไซค์เนาะ หารถปานใดก็หาบ่พ้อ ย่างหาอ้อมตลาดนัดน่ะก็ไปส่องเบิ่งทะเบียนรถทีละคันทีละคัน
เออ
มันก็บ่แม่นรถเจ้าของจักคันบ่แม่นรถยี่ห้อของเจ้าของนะ
เออ
บ่มีสีของเจ้าของจักคัน ย่างจนอั่นในฝันน่ะจนตกใจโอ๊ยกูบ่แม่นเฮ็ดรถเสียแล้วบ่หรือว่าเขาลักรถบ่ บัดนี้ก็ ย่างจน ส่องเบิ่งเบิดทั่วตลาดนัด
เออ
บ่มีจักคันใจบ่ดีแล้วเลยว่า เลยจ่มให้กันเนาะเอาไปจอดไว้ไสรถนั่น ก็เลยช่วยกันหา บัดนี้ย่างออกมานอกตลาดนัด
อืม
มันสิเป็นในอำเภอเนาะ
เออ
มันสิเป็นรถถนนสองเลน บัดนี้ย่างไปย่างมาก็ คล้ายๆมันเป็น หน้าอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ ก็เลยไปพ้อหมู่ไอ้นิวก็เลยไปพ้อรถจอดอยู่ข้างๆหมู่ไอ้นิว
อืม เออ
เพิ่นก็เลยทักทายกันเนาะไอ้นิวกับหมู่เพิ่น เพิ่นก็เลยว่าอ้าวรถมึงตินี่แล้วว่าเออไอ้นิวเลยว่าใช่ เขาเว้าไทยกันเนาะเขาเว้าภาคกลาง
อืม
อ๋อกูขับรถมาชนรถมึงเนี่ยเพิ่นว่า
เออ
ขับรถชนข้างหน้า ข้อยก็เลยย่างไปเบิ่งโอ้ยมันรถชนรถจอดไว้ซื่อๆก็มาชนแต่ว่ามันเป็นรถถนนสองเลนแคบๆย่างไปเบิ่งทางหน้า
อืม เออ
มันก็บุบหน่อยหนึ่งมอไซค์น่ะ มันก็บุบหน่อยหนึ่งอะนะ
อืม
บ่ได้บุบคัก แต่ว่าอั่นหมู่ไอ้นิวนี่ว่าข้อยขับรถชนนะ
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยดีใจนะรถบ่เสียแล้วไปพ้อรถแม่นรถชนมันก็บ่บุบหลายนะ
อืมแล้วชนอีกแล้ว
เออรถชนแต่ว่า
โอ้แล้วถ้าฝันว่าอย่างงี้น่ะมันออก
บ่ได้เห็นตอนชนมีแต่ว่าหมู่ไอ้นิวนี่ว่ารถชนแล้ว
เออ
ย่างไปเบิ่งก็เลยเป็นรอยบุบหน่อยๆนะ
อืม แต่ว่าถ้าฝันว่าอย่างงี้นี่มันออกตลอดใช่ไหมทะเบียนรถเนี่ย
แม่น
ยกตัวอย่าง8812เมื่อกี้เนาะก็ยังออกนะครับท่านผู้ชมเนาะ
มอไซค์บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ยเดะ บ่เคยฝันว่ารถชน
เออ
เคยฝันเทื่อหนึ่งว่าอั่น จอดไว้อยู่บ้านเช่าหลังนี้ล่ะ บัดนี้ขโมยเข้ามาในบ้าน มาลักรถออกไป ถอด เขาเอิ้นหยังอุปกรณ์รถนั่นน่ะ
เออ
ถอดโครงมันออกเหลือแต่โครงเหล็ก โอ๊ยพวกนี้มาลักรถก็เลยว่าตกใจร้องว่าซั้นในฝัน
อืม
ตื่นขึ้นมา มันไปออกต่างประเทศสามตัวเลย 239มื้อนั้นน่ะ
เออ อืม
แต่ว่ารถชนนี่บ่เคยฝันจักเที่ย
เออ
นี่ล่ะมาเพิ่งมาฝันงวดแรกมอไซค์
แล้วงวดก่อนนี่ฝันรถกระบะชนเนาะ
จ้ะ อันนี้ทะเบียนรถ9237มันตรงกันกับที่ผีบอก
อ๋อ
หรือเพิ่นย้ำบ่เนาะ
เออเออใช่
แล้วก็บ่ฝันอีกเลยเพราะว่าอยู่แล้วล่ะ
ไอ้ฝันที่พี่ผีมาบอก231กับ2937ฝันทะเบียนรถนี่คนละคืนใช่ไหม
คนละคืน
อืมครับอ้าวแล้วคนที่เอาปลามาให้นั่นใช่คนที่มากระซิบบอก231ไหมเป็นผีที่เคยมาบอกถูกประจำไหม
เขาบ่ได้เว้าแหมเขาก็ยื่นปลาให้ซื่อๆ
แต่ตอนที่มาบอก 231ได้ยินแต่เสียง
แต่ว่าเป็นผู้ชาย ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นฮอดตัวซ้ำ
เออ รู้แต่ว่าเป็นผู้ชายเอาปลามาให้
อืม
อืม
แต่ว่าเลขมันก็บ่หนีกันเนาะเหมือนทะเบียนรถ9237 237ก็คล้ายๆกันโตคือกันเป๊ะๆก็23
เออ237
เออ
อันนี้231 1กับ7ตัวเดียวกันแล้วก็81 81ก็ตัวเดียวกัน ก็ตัวเดียวกันกับ3ก็เป็น31
ข้อยว่า
81 87อย่างนี้ก็ได้เนาะ
31แต่กี้มันดังๆเดะ4-5งวดคืนหลังน่ะ
เออ
มันสิออกย้อนหลังซะบ่วะ แต่ว่าบ่ค่อยมักปานใด ในฝันน่ะเถียงกันกับเขาพร้อม เป็นหยังคือให้เลขตัวเก่าหรือว่า21ก็เลขตัวเก่า32ก็เลขงวดก่อน31ก็เลขบ่งามเดะว่ะ
อืม
อันนี้หลังได้ไปเฮ็ดสังฆทานเพิ่นอยู่เดะค่ะให้ผีผู้เพิ่นมาบอกงวดเมื่อกี้นี่
เออ
ที่เพิ่นมาบอก15 11กับ12
อืม
เพิ่นมาบอกสามตัว
แต่ว่าฝันว่า231นี่คือฝันก่อนจะไปถวายสังฆทาน
แม่น
อืม
แต่ว่ารู้สึกว่าได้ไปเฮ็ดบุญเพิ่นก็เงียบๆแหม
เออ
บ่เห็นมาเข้าฝันอีกเลยสิแม่นอยู่แล้วบ่ ฝันสองคืนเท่านั้นล่ะ
เออ มันจะอยู่หรือว่ามันจะยังไงเนาะ
หรือตัว23นี่บ่งามอยู่เดะ23แต่มันเป็นเลขงวดก่อนเลขตัวเก่า
อืม ออกแล้วก็ออกอีกได้เนาะเพราะเรานอก32ใช่ไหม
123สิบ่
เออ
เลขเรียง
เออ สอง
1คันออก123นี่โอ๊ย
ก็มันจะออก321หรือว่า231อย่างเงี้ย123อย่างงี้ก็ได้
21ก็เลขตัวเก่า
เออเนาะ
123เลขเรียงอะนะ
เออใครจะไปดูเนาะเพราะว่างวดนี้สัญจรเชียงใหม่เนาะ
ค่ะ
มันอาจจะออกเลขพิสดารก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าสังเกตหลังๆมาเลขที่ไม่เคยออกนะออกหมดเลยนะครับเลขที่มันแบบออกยากๆไม่ค่อยมีคนซื้อไม่คิดว่าคนไม่คิดว่ามันจะออกมันออกหมดเลยเนาะ
สามงวดนี่ออกแต่เลขบ่งาม
เออออกแต่เลขที่คนไม่คิดว่ามันจะออก อาจารย์หลักๆอาจารย์ที่แม่นๆก็ไม่ค่อยมีใครจะถูกเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเลขนี้ซื้อยากนะครับ เนาะเดี๋ยวยังไงก็มาลุ้นกันเนาะเจ๊น้องเนาะ แต่ว่าเอาเลขอัน231ไปเสี่ยงฝันว่ามีคนเอาปลามาให้
หรือมันอยู่ล่ะบ่เพราะว่าอั่นมันบ่ฝันนั่นนะก็เลยเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนนะว่า
แล้วได้ทำอะไรกินไหมปลาน่ะ
ก็เอาเมือบ้านแต่ว่าคิดในใจโอ๊ยคันกูบ่เมือบ้านกูคือสิตายแล้วเนาะ
เอา
เหมือนแบบว่ามันสิเป็นคล้ายๆผีอะนะ
เออ
คันแม่นนั่งอยู่นำเขาอยู่หั้นบ่ลุกบ่ยอจักเทื่อก็คือสิไปนำเขาอะ
อืม ที่เขาว่าอะไรนะอะไรจิตหลุดเขาเรียกว่าอะไรวะ
เออ
เออแต่มันก็เป็นแค่ความฝันนะเนาะ
ค่ะแต่ว่าในฝันเดะในคิดในใจน่ะคิดฮอดพอมาถึงบ้านปุ๊บแล้วคิดว่าโอ๊ยดีตั่วมาฮอดบ้านคันแม่นนั่งนำเขาอยู่หั้นบ่ลุกจักเที่ยนี่ก็คือสิตายเนาะคิดในฝัน
เออ ก็ถือว่าฝันแปลกอยู่เนาะ แต่ว่าสิ่งที่มันแปลกกว่านี้ก็ยังจะมีอยู่นะครับท่านผู้ชมอ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูเนาะว่าเจ๊น้องนี่จะฝันเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่มีเพิ่มมาก็คือว่าเป็นเลข1881เพราะว่า มีผีเอาปลามาให้ใช่ไหมครับเจ๊น้องเริ่มจากฝั่งนี้เออนั่นแหละ มีผีเอาปลามาให้ ก็ตีเป็น81ใช่ไหมเจ๊น้อง ใช่ไหม
ค่ะ
หรือไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยตีเป็นตัวไหนนะครับผมปลาก็8 1ตัวก็1นี่แหละครับผมเนาะก็เลยตีเป็น81หรือว่าท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องตีเป็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะนะครับรับชมจากจังหวัดอะไรนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดมินได้นะครับ231เป็นที่ผีบอกนะครับแล้วก็9237เป็นทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของแอดมินนะครับแล้วก็81เป็นที่ฝันเมื่อคืนเนาะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะครับผมเพิ่มมา81เนาะนะครับยังไงก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับเจ๊น้องด้วยนะครับผมเนาะเอาลงได้ละ ขนาดว่า ขุมตาแตกขนาดไหนก็ยังแบบอยากจะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าฝันดีแล้ว
คุ้มตาเขียวเบิด
ขุมตาช้ำนะครับท่านผู้ชมเนาะกลัวท่านผู้ชมจะไม่ได้โชคไม่ได้ลาภนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเจ๊น้องมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ